สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาชมรีวิวนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกางเกงยีน oversize นะคะ เป็นงาน ป้าย บี บี เนาะ บี บี สามสี่ห้านะคะ เป็นยีน oversize แพ็คมาเจ็ดสิบตัวนะ เจ็ดสิบตัวเป็นของผู้ชายเนาะเกรด B มา เดี๋ยวเรามารีวิวกัน ยีน oversize นะคะ ตัวนี้นะไซส์ตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นนะลูกค้า ไซส์ตั้งแต่สามสิบแปดขึ้น อันนี้เอวห้าสิบ อันนี้ห้าสิบ ไซส์สามสิบแปดจนถึงประมาณ ห้าสิบบวกอะ่ะ น่าจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบสอง อันนี้สี่สิบ อันนี้สี่สิบสอง อันนี้สี่สิบสองโอ้ส่วนงานแบรนด์ก็ปนมาเลยนะคุณลูกค้าลืมอันนี้ Wrangler Polo Lee งานแบรนด์เขาก็ค่อนข้างเยอะนะ oversize อ่ะ อันนี้ของโปโล ของโปโล อันนี้สี่สิบหก อันนี้ไม่รู้เอว อันนี้สี่สิบ อันนี้สามสิบหกนะจ๊ะ อ่ะ เอวเล็กสุดก็คือสามสิบหก จนถึงประมาณห้าสิบสอง อันนี้สี่สิบสอง อันนี้น่าจะสามหกสามแปด แรงเลอร์ แรงเลอร์สี่สิบ อันนี้สี่สิบสอง ไอซอดเอลสี่สิบ อันนี้ สอง เอ็กซ์ ไอซอด สี่สิบ อันนี้ก็ไอซอดนะคะสี่สิบ เหมือนต้นมากิน อันนี้ไอซอดเอลสี่สิบ สี่สิบ อืมงาน oversize แบรนด์เยอะ อันนี้ จะ น่าจะสามแปดสี่สิบ อันนี้สี่สิบสอง อันนี้
ไม่รู้เนี่ยลูกค้าชอบบอกว่าเราไม่เคยแบรนด์ ไม่สวยมาก
ลีลี
คนคอตตอน
มีนะ สี่ห้าตัวได้แหละ เอวตั้งแต่สามหกขึ้นนะลูกค้าจนถึงประมาณห้าสิบนะคะ ห้าสิบบวกห้าสิบสอง สี่สิบ ไอสอดเป็นคอตตอน อันนี้สี่สิบ
ไม่ ไม่ดีค่ะ นั่งคุย ให้น้องโชว์
รีวาย เคลวิน สี่สิบ แรงเลอร์
อันนี้ใหญ่มาก อันนี้ไซส์เหรอ อันนี้ห้าสิบ นี่ใส่สองคน สามคน
เวอร์ละ
ลูกค้าชอบถามไซส์ใหญ่ๆนี่คือโอ้ใหญ่มากเลย ก็แบบด้านนี้ก็เยอะ
สี่สิบ อันนี้ก็สี่สิบ สี่สิบแปด นี่สามสิบหก
อะไร อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเลย
อันนี้สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบ โอ้ย อันนี้สามสิบหก เล็กสุดสามหก เจอสามหกสี่สิบสี่สอง สามสิบแปด ด็อกเกอร์
โอ้ อันนี้ใหญ่สุดแล้วมั้งห้าสิบ
ห้าสิบสี่ แต่ก็มีแหละคนตัวใหญ่ๆ รีวายแบรนด์เยอะนะเนี่ย
รีวิวส่งฟรี ส่งฟรีนี่คุ้มมากเลยนะ
รี ใช่หนัก
จุดดีก็สวย สี่สิบสี่เมื่อกี้ห้าสิบสี่ใหญ่
หยิบน้ำมาตอนไหนอ่ะ เขาได้บอกไหม
โอมายังไม่มาเหรอเดี๋ยว
รีวาย โอ้แบรนด์เยอะเจ็ดสิบตัวแบรนด์ปลาไปหกสิบตัวแล้วเด้อ ลูกค้าไปนับไม่ถึงโดนด่าหัว ไม่รู้มีคนคอมเมนต์หรือเปล่า ในเครื่องนี้มันชอบไม่ขึ้น สี่สิบสองลูกค้าท่านไหนที่ถ้าคอมเมนต์มาถามราคานะคะแม่ค้าไม่ตอบก็ทักแชทได้เลยนะ มันไม่ขึ้น สี่สิบ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบสอง ใหญ่สุดห้าสิบสี่กระสอบนี้
กำลังตามหาคนที่ใหญ่
อันนี้น่าจะสามแปด
สี่
อันนี้สี่สิบ กระสอบนี้สี่สิบเยอะนะ
แมงเน่าเป็นมุมบาง
อันนี้แพ็คเจ็ดสิบตัวนะคุณลูกค้า สี่สิบสอง ไอสอนน่าจะสี่สิบ เกือบทุกตัว สี่สิบ ดิกกี้ สวยอยู่นะเกรด B โอ้มี สี่สิบหก ค่ะฮะสี่สิบหกนะจ๊ะ โอ้แบรนด์แบรนด์เยอะ อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้ ลูกค้าท่านไหนที่ขายยีน oversize อยู่นะกระสอบรีวิวจดจะส่งให้ฟรีนะคะรับเอ็นลดสามร้อยนะ แบรนด์เยอะมากเลงเกอร์ อ่ะ คุณลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะรหัส BB สามสี่ห้า สามสี่ห้าเป็นยีน oversize เกรด B นะคุณลูกค้า ยีน oversize เกรด B เป็นไหน เอ้า จะหาตัวคาฮาร์ดหาไม่เจอ ยีน oversize เกรด B นะคุณลูกค้าแพ็คมาเจ็ดสิบตัวไซส์ตั้งแต่สามสิบหกจนถึง ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่นะกระสอบนี้ห้าสิบสี่มีแค่ตัวเดียว ส่วนมากจะเป็นสี่สิบนะคะเจ็ดสิบตัวรีวิวจะส่งให้ฟรีรับเป็นลดสามร้อยนะจ๊ะ อ่ะลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยค่ะขอบคุณค่ะ